ผมจะมาอัปเดตกราฟของอ่า Luna นะครับ แล้วก็ของ F อ่า ftm นะครับ เดี๋ยวให้ดูของ ftm เลยนะครับ ก็มาแบบเดียวเลยนะครับ โดนโจมตีแบบอ่า Luna เลยนะครับ ดังนั้นแล้วเพื่อนๆก็ลองดูนะ ตัวนี้ยังไม่ได้ออกนอกจากกระดานเทรดนะครับ มี future ด้วยอยู่ในของ โอ เค เอ็กซ์ นะครับ เพื่อนๆก็แล้วลองดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นก่อนหน้านี้เขาชอบแต่งลงของ Luna กันนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะดูของ Luna ก่อนนะ Luna ตัวนี้ไม่มี future นะครับ ผมทั้ง Binance และก็อ่าอ่า โอ เค เอ็กซ์ นะครับอ่า Luna นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับ ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะอ่าดีดดีดกลับแล้วนะครับอ่ามีโอกาสที่จะอ่าเด้งขึ้นมาแล้วนะครับผมอ่าตอนนี้เราห้างยิงกับบิตบิตคอยอะไรมากไม่ได้ ถ้าเกิดบิตคอยบวกแรงอ่ะผมคิดว่า Luna หรือว่าทุกตัวเขาวิ่งหมดนะครับ แต่ตัวไหนที่ลงมาแรงๆก็พร้อมที่จะดีดกลับนะครับ ผมให้ให้แนวคิดว่านะครับให้แนวคิดว่า ต้าเหรียญนะครับที่มันอยู่ที่ สิบสมมติว่า สิบ ดอลแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้มันลงมาเหลือ หนึ่ง ดอลนะครับให้แนวคิดนะครับ อ่าคนที่ซื้อด้วยเงิน หนึ่งร้อย บาท เป็นสมมุตินะครับ หมื่นหนึ่งแสน แล้วแต่ ถ้าเกิดลงมาตรงนี้นะครับอาจจะเหลือแค่ หนึ่ง บาท อาจจะเหลือแค่ สิบ บาทนะครับเพื่อนๆ แต่คนที่ซื้อราคา หนึ่ง บาทณเวลานี้ตอนนี้กรณีสมมุตินะครับ อ่าดีดขึ้นไป สอง บาท เขาจะได้กำไร หนึ่งร้อย ก็เป็น สองร้อย ถ้าดีดขึ้นไป สิบ บาท เขาจะได้ อ่าเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือ เก้า เด้งนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะซื้อตัวไหน แต่ตอนนี้ผมจะบอกว่า Luna นะครับ สามหมื่นสามพัน นะครับ ก็น่าจะมีโอกาสที่จะ ได้เห็นการกลับตัวอย่างรุนแรงนะครับผม ก็ลุ้นกันต่อไปครับ ตอนนี้ยืนบนเส้นค่าเฉลี่ยของ ห้า นาทีได้แล้ว เดี๋ยวส่งผลไปยัง time frame ของอ่าสามสิบ นะครับ ยังตาม สามสิบ นาที หรือ time frame สิบห้า นาทีนะครับอ่าผมคิดว่ามีโอกาสนะครับเนี่ยแนวแนวต่อไปเนี่ยถ้าเกิดก็จะพุ่งไปนะครับที่ สิบห้า นาทีก็อยู่โซนนี้เลยนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัวแล้วก็ แปด นะครับ ถ้าเกิดป่านวันก่อนอยู่ที่เมื่อวานใช่ไหมครับอยู่ประมาณอ่าห้านะครับผมนะ แล้วก็จะส่งผลไปยัง time frame เอส หนึ่ง ก็ต้องโซนนี้เลยนะครับแต่แถวโซน หนึ่ง ดอลกว่าๆนะครับ time frame เอส สี่ ก็อยู่ที่ตรงนี้เลย แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับผมเนาะยี่สิบเจ็ด ดอลเนี่ยมันยากมาก แต่เราไปคูณมากง market cap อันนั้นผมไม่รู้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าให้โฟกัสเหรียญมีมผมว่าตัวนี้น่าจะวิ่งดีกว่านะครับในความหมายของผมนะครับอ่าส่วน ftm ftm ก็เช่นกันนะครับ ลงมาแบบ Luna เลยนะครับ Luna เนี่ยเห็นไหมอ่าลงมาแบบ Luna เดี๋ยวผมให้ดู Luna ก่อนนะ Luna ใน time frame ของขอย้ำนะครับนี่คือไม่ใช่เชียร์ให้ซื้อแต่เพียงแค่ว่าให้คุณให้ดูนะครับเนี่ย Luna นะครับต่อไปก็เป็นตัว ftm ftm ก็จะเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นแล้ว ftm เนี่ยมีตัว future ด้วยเพื่อนๆลองอ่าจัดการดูนะครับว่าเป็นตัวที่มีโอกาสที่จะไปหรือเปล่านะครับด้านแรก ftm ถ้าเกิดดีดกลับไปเนี่ยก็แถวๆ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับตอนนี้ ศูนย์จุดสามหก นะครับโอเคครับอัปเดตสั้นๆเลยนะครับผมนะหวังว่า Bitcoin ก็จะ rebound ขึ้นแล้วนะครับ Bitcoin ด่านแรกถ้าเกิดบินน่าจะบินมาแถวๆโซน สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับลุ้นกันต่อไปครับผม สวัสดีครับ